สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้ง4ฮานอยเนาะประจำวันที่4ธันวาคม65เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เมื่อวานเราลงแผ่นผิดเราทำไป2แผ่น เราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ0กับ8 4กับ6 0 0 0 2 0 4 0 6 0 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8จับคู่ก็0 8 8 0 0 4 4 0 0 6 6 0 6 8 8 6 4 6 6 4เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ3กับ6 4กับ7 3 0 3 1 3 4 3 6 3 7 3 8 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 3 4 6 4 6 9 5 7 6แล้วก็4 6 8นะคะ จับคู่ก็3 6 6 3 3 4 4 3 4 7 7 4 6 7 7 6เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะทั้ง2แนวทางนี้เนาะ4กับ6มาเหมือนกันต่างกันแค่0กับ8 3กับ7นะ ต่อไปปกติ6กับ9 7กับ0 6 0 6 1 6 2 6 4 6 7 6 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 6 7 9 7 9 6 8 7 6 7 9 0แล้วก็8 9 0จับคู่ก็6 0 0 6 6 7 7 6 7 9 9 7 0 9 9 0นะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ5กับ8 6กับ9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 6 5 8 5 9 8 0 8 2 8 3 8 5 8 6 8 7 8 9หรือเพื่อนๆจะจับเอาง่ายๆสั้นๆก็5 6 6 5 5 8 8 5 5 9 9 5 8 9 9 8เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ796เนี่ยมันมาเหมือนกันเด้อปกติกับ VIP เนี่ย586 683 689บางทีมันก็สลับกันออกนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะจับ4ตัวกับ4ตัวนี่เด้อ มี8กับ6ที่เหมือนกัน7กับ9เหมือนกัน6กับ7เหมือนกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเราขีดคู่ไว้ให้แล้วเด้อ ออกแน่ๆไอ้เที่ยวขีดคู่ๆเนี่ย บางทีมันก็ลอยมาอีกตัวหนึ่งนะ จับทั้ง4แนวทางเลยนะเด้อจับคู่ซื้อเอานะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ